โอ้สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับ ในแมพ Block spin นะครับ เออ วันนี้ผมก็จะมาหาของตั้งแต่ยังไม่มีนะครับ จนไปถึงอาวุธครบเครื่องนะครับ เออ ไปดูกันเลย โอเคนะครับณตอนแรกผมก็ทำการเห็นคนแฮกกันนะ แล้วกูก็ต่อยแม่งเลยนะครับ ต่อยอย่างที่เห็นเนี่ย เออ แล้วก็บึ้ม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 แล้วแม่งก็แตกนะครับ เออ ไม่อยากจะโม้แล้วแม่งก็แตกนะครับ นี่ไง เย็ดแม่ของเยอะจัด โห โอ้โห โห โอ้โห เป็นพันเลยเฮียเย้ยปั่นจักรยานแป๊บนึงกูต้องไปฝากเงินจังหวะนี้ ทันใดนั้นผมก็ไปฝากเงินเลยนะครับ หลังจากที่ผมฆ่าเสร็จ เออ นี่ไงฝากไปเป็นพันเลยนะครับผม แล้วผมก็แฮกตู้นะครับ เฮ้ย ขออนุญาตหลังจากนี้นะครับผมก็ทำงานนะครับทำเพื่อที่จะลบไอตัวอักษรไอตัวลูกศรโง่ๆนี่ออกไปนะครับผมเออทำทุกอย่างนะครับเพื่อจะลบลูกศรโง่ๆนี่ออกไปเพราะว่ามันรำคาญตานะครับเออ
ทำงานนะจ๊ะ
ขอสุ่มอาวุธขอได้ ปืนได้ไหม โอ้โห เฮ้ย โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรกาก หลังจากนั้นผมก็ฝากเงินนะครับผม
อืมฝากเงินฝากเงิน
แล้วก็ไปฟาร์มเรื่อยๆนะครับ เย้ยมันจะมีใครมาฆ่ากูปะวะ หลังจากนั้นผมก็เจอคนกำลังบวกกัน แล้วผมก็อยากจะเข้าไปเสือกซะหน่อย ฮัลโหล bro ฮัลโหล เอาไปแดกทุบ แดก แดก นี่ไง นี่ไง กิ้งไง กิ้งไง กูบอกเลยกิ้ง กิ้งเลย เอาดิ เอาดิเอาดิ มาดิ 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 แต่แล้วผมก็ฆ่ามันไม่สำเร็จนะครับ เออ ผมก็ทำการโยนทิ้งแม่งให้หมดเลย เรียบร้อยครับ มันเข้าเซฟ หลังจากนั้นผมก็มาสุ่มจักรยานครับผม มันจะได้จักรยานไหมนี่ เย็ดเคเย็ดได้จักรยานเฉยไอ้สัตว์ หลังจากนั้นผมก็ฝากตังค์อีกแล้ว อีกเช่นเคย แล้วก็เจอคนตีกัน เย็ดเค ผมก็เลยยืนเพื่อที่จะโดของมัน แล้วก็ได้มาอันนึง แล้วตอนนี้ผมก็โดนตีนะครับ เกือบตายนะครับ สปาวจักรยานมาแล้ว ผมก็ทำการเก็บขยะไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ รู้สึกจนนะครับ ก็เลยไม่มีอะไรทำก็เก็บขยะเพื่อที่จะไปฆ่าคนนะครับ เออ ผมก็เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ จนคิดว่าตัวเองเป็นคนเก็บขยะไปแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็กลับมาครับผม ผมก็เห็นไอ้สองตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ผมว่ามันต้องมีของดีผมก็เลย ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะนั่งเหี้ยอะไรจังหวะนี้ผมก็ปาใส่แม่งเลยนะครับขวดเบียร์ โป๊ะโป๊ะขวดเบียร์ยังไงขวดเหล้าต่างหากนะครับเออ เรียบร้อยตายหนึ่งตายหนึ่งไอ้เหี้ยตายหนึ่งเอา stamina หมด มาดิมาดิสัตว์มาดิมาดิ มาดิ โหมันตีเหี้ยอะไรมันวะกูซ้ำแป๊บ ซ้ำซ้ำซ้ำสวยโอ้โหย หูยหูยหูยได้ประแจประแจประแจ ประแจ bro ประแจโอ้โหยโอ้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 ยนะตอนนั้นผมตื่นเต้นมากครับไม่รู้จะทำยังไง แล้วผมก็เห็นว่ามันกะยิงแม่งเออไม่ใช่ยิงนะครับตีโอ้โหเรียบร้อย แตกครับแตก หลังจากนั้นผมก็ได้รับ กล่องของขวัญนะครับจากไอ้นี่นะครับการทำปลดล็อกอะไรสักอย่างแล้วผมก็ได้ระเบิดไฟมานะครับ ผมทำการฝากตังค์แล้วมีไอ้ดำตัวไหนไม่รู้จะมาตีผมครับฝาแฝดผมเองนะฮะเนี่ย ชัวร์เลยไอ้เหี้ยมันตีกูและตอนนี้ผมก็ทำการฟื้นฟูเลือดก่อนที่จะเข้าบ้านเพราะโดนไอ้หน้าแฝดตี หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการเข้าบ้านนะครับเพื่อที่จะไปเก็บของนะครับผม โอ้ย โอ้ยฟูจัดฟูจัดบอกเลยจังหวะนี้เซตนี้ เจ็ดนี้เจอกันเจอกันบอกเลยอย่าให้เจอ airdrop เนี่ยกูจะเอาระเบิดไฟปา แล้วต่อมาผมก็ทำการปั่นจักรยานนะครับเพื่อที่จะไปล่าคนต่อแล้วผมก็เห็นคนแม่งนัวอะไรกันอยู่ตรงนี้ไม่รู้ มาดิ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  มาดิจานมาดิมาดิโอ้โหหนีหนีหนีโอ้ก็ทำการปั่นจักรยานตามไปนะครับแต่ว่าตามไม่สำเร็จนะครับ ถึงจะปาอิฐได้สักก้อนก็เถอะ เยี่ยมมาดิมาดินี่ไงนี่ไงกูว่าแตกกูว่าแตกไอ้เหี้ยแม่งไม่ทันไม่ทันโอ้ stamina หมดอีกแล้วโอ้ยไอ้เหี้ย อะไรของแม่งวะ หลังจากนั้นผมก็ปั่นจักรยานเพื่อที่จะมา ฝากเงินในธนาคารนะผมแล้วผมก็เจอสองตัวนี้เลย ผมก็เลยทำการ ปั่นหลอกล่อหน่อยให้มันแฮกตู้นะครับรอจังหวะมันจะแฮกตู้ผมจะเอา ประแจฟาดหน้าแม่งเลยนะครับ เอาเสร็จกูดิอย่างงี้เสร็จกูดิน้อง อืม อืมตายไปซะ เรียบร้อยครับน้องชายอุ้ยอุ้ย หูหู หลังจากนั้นผมก็ทำการมาแฮกตู้ แล้วผมก็จะบวกกับคนอีกรอบนะครับเพื่อที่จะได้รวยไวๆเฮ้ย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 เฮียอะไรวะเฮียอะไรวะเฮ้ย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 กูไม่อยากตายเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เฮียเอ้ย เฮ้ย เฮีย คุยตายเลยสัตว์หลังจากนั้นผมก็ปั่นจักรยานนะครับเพื่อที่จะไปหาเอา airdrop นะครับ เฮียทันปะวะ มันจะทันไหมเนี่ยแม่งแม่งมีใครไปเอา airdrop ยังวะ ทันปะวะทันทันเถอะทันเถอะ เฮียทันอยู่เอ้า โอ้โห ไอ้เฮียกูต้องเอา airdrop ให้ได้แม่งไม่ทันไอ้เฮียเอ้ยโอ้ยอย่างน้อยกูก็เก็บอาวุธวะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงปืนผมก็เลยวิ่งหนี
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงปืนเหี้ยเสียงปืน ชัวร์เลยชัวร์เลยชัวร์กูหนีก่อนละกัน เฮ้ย Skibidi
มันมีปืนผมไม่สู้
เนี่ยปั่นจักรยานโอ้ยเฮียตันนี่
แล้วผมก็ชน ผมก็ชน
โว้ยเอ้ย
ชนแม่งอยู่นั่นแหละ เออ
เอา
จังหวะนี้ลนจัดชนไปมั่วเลย
เอา เฮ้ย กูหนีกูหนี
ผมก็ปั่นจักรยานตามไอ้เหลืองไปนะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ ตายซ้ายน้อง ไปเลยไปเลยลงนรกนะที่รัก อุ๊บ เรียบร้อย กูได้ กูได้มีด กูได้มีด กูได้มีดชัวร์อุ้ย อิ่มอ่ะ บอกตรง หลังจากนั้นผมก็เห็นไอ้สองตัวนี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะฆ่า นึกอยากจะฆ่า แต่พิเรนครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งคาดไม่ถึง แม่งมีดาบม่วง ไอ้สัตว์ แล้วแม่งตีกูตาย แต่ในความที่โชคร้ายก็ยังมีความโชคดีครับ มันไม่ยอมซ้ำผมครับ จนผมลุกมาแล้วผมก็วิ่งเข้า safe เลยกูทัน
เยอะกูทัน
กูทัน ไอ้เหี้ยเกือบตายสัตว์ หลังจากนั้นผมก็เห็นคนกระทืบคนอยู่ แล้วผมก็เข้าไปใส่แม่งเลย แต่ว่าดูเหมือนว่าผมจะเสียเปรียบและเห็นอาวุธของมัน แล้วผมก็ตายในที่สุด เฮ้ย อย่าให้กูเจอมึงนะ ผมก็ทำการเอาเงินออกจากบัญชีแล้วก็มาสุ่ม หวังว่าจะได้ของดีๆสักอย่าง ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงจะเอามาทำไมในที่ช็อต เฮ้ย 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 สวยดีนะ แล้วผมก็ซ่าเลยครับ ได้ไอ้นี่มาไม้เบสบอลเหล็กมา ผมก็ฟาดเลย ไม่สนลูกใคร แต่ว่า ดูเหมือนจะอนาถนะ เรียบร้อย แล้วจากนั้นผมก็เห็น แล้วผมก็เรียบร้อยความแค้น ผมก็ตีแม่ง ตีแม่งแบบคนโง่ๆเลย แล้วผมก็ตายอีกรอบ ผมรู้สึกว่าชาตินี้ ผมคงไม่ได้รวยแล้วล่ะ เออ หลังจากที่ผมตายนะครับ ผมก็ทำการคุ้ยขยะหาเศษอาหารเหมือนเดิมเลยครับ จนผมคิดว่าคอนเทนต์นี้แม่งไม่ใช่คอนเทนต์ เอ่อ ตั้งแต่เริ่มจนไปอาวุธครบมือน่าจะเป็นคนจนมากกว่า หลังจากนั้นผมก็เห็นคนแฮกตู้ผมก็ปาแต่แม่งปาไม่โดนเลยไอ้เหี้ยนะครับ เอ้ยไงตีหัวไปทีหนึ่งนี่หินหินหินเอาไปเอาไปเอาไปโอ้ยเหี้ยแม่งมีเงินเยอะแน่เลยทรงนี้กูต่อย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 นะครับกูต่อย นี่มึงบินได้ไงเนี่ยวะเหี้ยมึงบินได้ไงเมื่อกี้ งง งงมึงโปรหรือเปล่ามึงโปรหรือเปล่ามึงโปรหรือเปล่าน้อง ฮะ แล้วตอนนั้นผมคิดว่ามันโปรครับเนี่ยต่อยแล้วมันไอ้เหี้ยศพหายเฉยเลยนะครับงงแดกเลยตอนนั้นแล้วหันไปทางขวาอ๋อเจอแล้ว ผมก็ตายใจได้นะครับระบายใจตุ้ยตุ้ยตุ้ยตายใจได้นะว่ามันไม่ได้โปรครับเออแล้วผมก็เจอไอ้เชี่ยหมวกม่วงนะครับจะมาฆ่าผมอีกตัว เออ ไอ้เชี่ยอะไรท่าวิ่งนารูโตะไอ้สัตว์ ฝากเงินแป๊บนึง อันน่าอันน่าอันน่ากูหลบกูหลบมาดิมาดิมาดิน้องมาดิน้องเออไม่มาหรอกครับไปดีกว่ากูเสียเวลา หลังจากนั้นผมก็ปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปเอาของนะครับเพราะว่าเห็น airdrop ลงแล้วนะครับผมได้ทำการทำแผนชั่วร้ายไว้ ไอ้เหี้ยรอเลยรอเลยรอเลยจังหวะนี้ผมได้ทำการรอในพุ่มไม้พุ่มหนึ่งนะครับไม่ให้ใครเห็นทั้งนั้น เพื่อที่ผมจะได้ปาระเบิดขวดไฟเนี่ยใส่ลงไปเลยปาไปตรงกลางดง ให้มันตายห่ากันได้หมดเลยนะครับเฮ้ยมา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 เราจังหวะได้จังหวะได้จังหวะกูปากูปาเหี้ยกูปาเรียบร้อยครับโอ้โห ไอ้ยังไม่หลังจากนั้นก็ชิปหายวายวอดเลยครับซึ่งผมปาไม่โดนแล้วนั่นคือสิ่งความหวังสุดท้ายที่ผมจะได้ของพวกนั้นมา
โดนเหี้ยอะไรเลยอุ้ยไอ้สัตว์
ผมคิดว่าภารกิจมันอาจจะล่มแล้วแต่ยังไม่ล่มครับ
มาดิสัตว์รู้จักเป้าบาลจานะบาลจานะบาลจานะมาเลย
ผมตบแล้วผมก็ตบ ดีที่มีรถมาเหยียบดีกูไม่ตายเมื่อกี้จังหวะนี้ผมโยกแล้วผมก็เอาไม้ตบ โยกตบโยกตบไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้เหี้ยมึงเหยียบเหี้ยแรงหนาเนี่ยโอ้ แล้วผมก็ตบ แต่แม่งมีปืนครับผมไม่อยากสู้ผมเลยเข้า safe ก่อน แล้วจังหวะนี้ครับมีคนตายครับผมอยากจะเข้าไปร่วมด้วยช่วยกันครับเพื่อที่จะเอาของจากในนั้นครับ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเหยียบเหี้ยแรงหนาวไอ้ม่วง โอ้ย หลังจากนั้นผมก็ตายครับซึ่งเป็น หลายรอบแล้วที่กูตาย โอ้โหอย่าให้กูเจอมึงนะ หลังจากนั้นผมก็รู้สึกโชคดีครับเพราะว่าผมได้เกิด มาตรงใกล้ๆ airdrop เลยนะครับ อุ้ยอุ้ยกูอยากขยี้กูอยากขยี้กูอยากขยี้ขอได้ไหมอาวุธอ่ะขอได้ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรต่อยเหี้ยอะไรโคตรเท่เลยว่ะเหี้ยท่าทางแม่งอย่างเฟี้ยวอะไรวะเนี่ย อุ้ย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 เหี้ยมึงเหยียบเหี้ยอะไรหน่ะอุ้ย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 ปืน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 อุ้ย เหี้ยกูได้ปืนเหี้ยกูได้ปืน หลังจากนั้นผมก็เข้า safe แล้วผมก็ดูว่าไม่น่าเชื่อว่าได้ปืนแล้วผมก็ปั่นเข้ามาเพื่อที่จะเอาเงินไปฝากและซื้อกระสุน จังหวะนี้ยังไง ไอ้เหี้ยห้าสิบห้าสิบห้าสิบ หลังจากนั้นผมก็ ปั่นจักรยานนะครับเพื่อที่จะมาหลอยคนนะครับด้วยการยิงด้วยกระสุนสิบนัดที่ผมมีมาดีน้องชาย
มาดิมาดิน้อง
เอาได้จังหวะแล้วนี่ได้จังหวะแล้วนี่ได้จังหวะแล้วนี่ไปแล้ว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 กูยิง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 มาดิน้อง มาดิมาดิโห หลังจากนั้นผมก็เข้าบ้านแล้วก็หยิบหยิบที่แฮกมาเพื่อที่จะไปแฮกตู้นะครับ ได้กระสุนอะไรเนี่ยได้กระสุนอะไรได้กระสุนอะไร เฮ้อ ห้าสิบห้าสิบ เป็น จังหวะนี้นะครับผมก็ ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้ที่จะมีเจตนามาแฮ็กอะไรตรงนี้นะครับเพราะว่า ผมไม่มีที่แฮ็กแล้วนะครับเออแล้วผมก็สอดส่องดูไอ้นางสาวคนนี้ไว้ เพื่อที่ผมจะ ใช้มุมเชี่ยวชาญของผมยิงแม่งหัวแตกนะครับผม มาดีน้องมาดีมาดีแฮกสักทีแฮกสักทีแฮกสักทีโอ้สวยเลยอย่างนี้กูหยิบปืนแล้วครับบางระจันมาแล้วน้อง แตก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 หนึ่งสวยพี่สวยแตกหนึ่งสวยพี่สวย เรียบร้อยครับเงินเงินเงินโอ้โหอิ่มอิ่มแล้วหลังจากนั้นผมก็ปั่นจักรยานครับเพื่อที่จะไปบู๊กับคน ฝากตังค์แป๊บนึงฝากตังค์แป๊บนึงโอ้โหกำลังสวกกันเลยกำลังสวกกันเลยกำลังสวกกันเลยไอ้เหี้ยฝากไม่ได้ฝากไม่ได้ขออนุญาตฝากตรงนี้แล้วกัน เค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  ได้แล้วได้แล้วเว้ย มาดิน้อง หลังจากนั้นผมก็ทำการแอบซุ่มดูว่ามันทำอะไรกันแล้วผมก็ได้ยินเสียงบางอย่างดรึมดรึมดรึมนะครับตรงข้างร้านแล้วผมก็พบว่าไอ้เหี้ยมีคนตายอุ้ยกระสุน กระสุนขออนุญาตเก็บ ขออนุญาตโลภ อุ้ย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  ผมรู้สึกโชคดีครับที่ผมโลภแล้วแต่ว่ามีบั๊กอะไรไม่รู้ผมก็แอบตรงนี้อีกรอบนะครับผม อย่าได้จังหวะได้จังหวะกูยิงกูยิง กูยิงกูยิงกูยิงเนี่ยเนี่ยขออนุญาตนะครับขออนุญาตซ้ำขออนุญาตซ้ำอุ้ย มาดิมาดิมาดิน้องมาดิน้องอะไรอะไรเอ็งจะมาโดทรงโดศพพี่หรอน้องชาย โหทิ้งทิ้งทิ้งจังหวะนั้นผมลนมากครับไม่รู้จะทำยังไงผมรู้สึกลนไปหมดเลย ผมก็ซ้ำซ้ำซ้ำแล้วแม่งก็มีคนมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆผมกลัวตายชิบหายเลยตอนนั้น เชี่ยเย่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 เอาไงดีวะ เย่เย่เย่กูอยากได้ของกูมึงเอาไปทำไมมึงเอาไปทำไมน้องมึงเอาไปทำไมกู อุ้ยแล้วกูน้องน้องชายพี่ขอได้ไหมน้อง เออให้มันพูดง่ายอย่างนี้เลยดิน้องนี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยี่ยเยี่ยลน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 กูขอของที่อยากได้ก่อนแล้วกัน โอ้ยเยี่ยรวยรวยรวยกูรวยกูรวยกูรวย จะแฮกตู้อะไรน้อง ดวงไปซะสวยอุ้ย อุ้ยปืนปืนเออปืนอีกแล้วปืนมามามาเอ้ยมาเอาของกูทำไมมาเอาของกูทำไมน้อง ไปไกลๆน้องไปไกลๆพี่ขอได้ได้ไหม พี่ขอได้ไหมพี่ขอได้ไหม โอ้ยมันเอาปืนกูไปมันเอาปืนกูไปน้อง ไอ้เหี้ยกูโดนเกรียนกูโดนเกรียนเอ้ยมามาประแจด้วยมาด้วยเอ้ย มานี่น้องพี่แม่นกว่านะพี่แม่นกว่านะเองไม่มีกระสุนเลยเรียบร้อย อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเหี้ยอะไรเนี่ยมาอีกแล้วอุ้ย อุ้ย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  มา มาดิ โชว์โชว์ไงไงของเยอะเปล่าของเยอะเปล่าของเยอะเปล่าน้องไอ้ที่มันเอาปืนกูไปอีกแล้วเหี้ยนี่ไง นี่ไงน้องทิ้งกับ โอเค ซ้ำเลย ปืนกูปืนกูปืนกูอุ้ย อุ้ย เฮ้ยกูโดนเกลียนเฮ้ยเอ้ยโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ของตึมอ่ะของตึมอ่ะบอกเลยกูรวยโอเคสวยประแจ เย้ เยอะกูอิ่ม หลังจากนั้นผมก็กลับบ้านครับแล้วเจอคนยืนนิ่งๆอยู่หน้าบ้านผมก็เลยฟันแม่งเลย นึกว่าจะมีของดีเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีหรือเปล่า โอ้ไอ้เหี้ยเงิน ตึบตึบตึบเก็บของดีกว่าเก็บของดีกว่าเก็บของดีกว่านะโอ้ปืนเยอะจัดไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างครับนี่อย่างครับนี่ไอ้เหี้ยตู้หนีบตู้หนีบคืออะไรคืออะไรคืออะไรใครล่องหนอุ้ย อุ้ยโอ้ยกูตายเหี้ยอู้ เย้ย เหี้ยคุยสัส